สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สิบห้า ประจำเช้าวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่า ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลไป สองหนึ่ง ครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมาร์ตินโอเดการ์ดครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง สอง ลูกรวดในช่วงท้ายเกมจากริชาร์ลิสันและก็ดิมาไลเกรนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังคงอยู่ที่ เจ็ด ครับ หลังจากที่แพ้ไปมี ยี่สิบสาม คะแนนเหมือนเดิม ส่วนเอเวอร์ตันขยับมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ เก็บเพิ่มเป็น สิบแปด คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบสาม ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบหก คืนวันศุกร์นี้จะมีเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด ตามด้วยคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาแมนซิตี้เปิดบ้านเจอวูฟ อาร์เซนอลเจอเซาท์แฮมป์ตัน เชลซีพบลีด ลิเวอร์พูลจะเจอกับแอสตันวิลล่า แล้วก็นอริชซิตี้พบกับแมนยูไนเต็ด ก่อนปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวา ไบรตันจะเล่นกับสเปอร์ เบอร์ลี่พบเวสต์แฮม เลสเตอร์เจอนิวคาสเซิล แล้วก็คริสตัลพาเลซพบเอเวอร์ตัน